ไก่ขันรับอรุณเกิดพศ 2512 อายุ 55 ย่าง 56 ประตูใจเปิดประตูงานเปิด อำนาจวาสนา บางคนก็เป็นระดับหัวหน้า บางคนก็เป็นใหญ่เป็นโตในสายอาชีพ บางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีผู้ชายคนหนึ่งผลักดันช่วยเหลือ happy นะ ราชาโชคมาตั้งแต่ต้นเลย ค้าขายก็เด่น งานต่างประเทศงานขายออนไลน์มาจ้ะ <laughs> นะคะ ตำแหน่งเงินไม่เข้ากับงานเลย สัปดาห์นี้จะจ่ายเยอะ ช่วงวันที่ 14-15 ต้องระวังนิดนึง นะคะ บางคนได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่น บางคนจ่ายเยอะ บางคนเสียเงินเกี่ยวกับซ่อมสุขภาพ ซ่อมของ จ่ายค่าประกัน จ่ายนู่นจ่ายนี่ ตบท้ายด้วยไพ่ราชาเหรียญ ไพ่ดี เนาะ ตำแหน่งครอบครัวคนรักจริงๆก็โอเคนะ ถ้าสาวๆรู้จักอ่อนโยนกับแฟน หนุ่มๆไม่เจ้าชู้เนี่ยถือว่าดีนะคะ ติดขัดมีปัญหาผู้ชายคนหนึ่งจะช่วย หรือว่าแฟนเราช่วยก็ได้ ไม่ว่าแฟนคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่เขามีโอกาสที่จะช่วย ใครที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินทุน มีปัญหาเรื่องเงิน จะเจอนายทุน จะเจอนายทุน จะเจอคนช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะ ตกงานมีโอกาสได้งาน อยากได้ตำแหน่งเพิ่มมีโอกาสที่จะมีคนช่วย หรือคุณกำลังคิดจะปล่อยเงิน จะเป็นนายทุนลงทุนอะไร ถ้ากำลังคิดอยู่ ไม่เชียร์โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะคะ เพราะตำแหน่งเงินมันขึ้นว่ามันจ่ายเยอะน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเสียเงินหลักหมื่นหลักแสน หรือจะทุ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องคิดให้ดี หลักแสนหลักล้านนะ หลักหมื่นเนี่ยบางทีบางคนลงทุนได้ เพราะว่าบางทีถ้ามันพลาดไปเนี่ย ยกเว้นต้องคำนวณเงินของตัวเองก่อน บางคนลงทุนหลักพันได้ เพราะว่าเผื่อถ้าพลาดไปแล้วไม่เสียดายมาก บางคนลงทุนหลักหมื่นได้ เผื่อพลาดไปแล้วไม่เสียดายมาก เพราะฉะนั้นต้องดูเงินในกระเป๋าของตัวเอง อย่า ลงทุนอะไรที่มันเกินตัวนะคะ เนาะ แต่ถ้าค้าขายทำมาหากินปกติก็ลุยทำ เป็นปกติของเราไปได้เลยนะจ๊ะ มาต่อนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรัก คนมีคู่ถ้าทะเลาะกันช่วงนี้เหมือน ไม่รู้ตัว แฟนก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเขาทำผิด ถ้าเขาทำให้เรางอนน่ะ เราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ ถ้าแฟนกำลังงอนเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อย่างอนกันเลยจะดีกว่า นะคะ เนาะ คนค้าขายขยันจ้ะ ถ้าสะดุดติดขัดเดี๋ยวมีคนช่วยเนาะ ยังเอาของเก่ามาขายก่อนนะ การลงทุนใหม่ๆต้องดูให้ดีก่อน แต่ถ้าจำเป็นต้องปิดร้านหรือไปเปิดร้านหรือกำลังจะวางแผนที่จะหาคนมาร่วมหุ้นมาร่วมทุนเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเนาะ การติดต่อดีลงานกับคนที่มีอำนาจกับผู้หลักผู้ใหญ่กับหน่วยงานราชการต่างๆ เป็นจังหวะด้วยเหมือนกันวิ่งลุยเลยนะคะ เนาะ สุขภาพหัวตาหัวเข่าสายตาจะมีปัญหา ใครที่มีดวงเรื่องผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดไปแล้วมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องผ่า แต่บางคนจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นเนาะ บางทีก็เสียเงินเรื่องเนี่ยแหละเรื่องซ่อม